รุ่งแสงสุริยาเสียงไก่ขันมา ก้องกังวานกาว่าวครวญเสียงหวานแววกังวานป่าดงละพงไพร ชีวิตบ้านท้องนาเช้าตื่นขึ้นมา ไล่ควายไป ในบ่าแบกคันไทยจุดเหล็กไฟดูดยาใบตองไทยนาเราไปพรางร้องเพลงไม่หวันเกรงแดดจะร้อนส่อง ตกเพนวัดโบสถ์ตีกลอง หยุดไถนาพลัน ค่ำแล้วกลับเข้ามาหาข้าวหา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะเบรกไปแล้วนะคะกลับมาพูดกันต่อค่ะเรื่องที่เป็นจริงๆแล้วก็คงไม่สายเกินไปที่เราจะพูดถึงนะคะท่านอาจารย์สมศักดิ์เจียมนะคะเราจะเรียกสมศักดิ์เจียมกันนะคะ
ค่ะใครๆก็เป็นสมศักดิ์เจียมได้นะคะเขาก็มีการรณรงค์กันเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่น่ารักมากคือรณรงค์ทั้งที่รังสิตและทั้งที่ท่าพระจันทร์นะคะที่รังสิตก็เป็นบรรดานักศึกษาทั้งหลายก็ออกมาแบบ
ท่าพระจันทร์ค่ะ เป็นสมศักดิ์เจียม
เป็นสมศักดิ์เจียมนะ
ทำยังไงรู้ไหมคะ
ก็เอาแป้งใส่
แป้งใส่ผมค่ะ
เอาแป้งใส่ผมแล้วเป็นผมขาวอะไรก็เป็นสมศักดิ์เจียมได้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไปสมศักดิ์เจียมก็ไปซื้อแป้งมาแป้งฝุ่นมาแล้วก็แบบโรยหัวเข้าไปก็เป็นสมศักดิ์เจียมได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตุ้มก็เห็นบก.ลายจุดเองนะคะก็ใส่ผมใส่แบบแป้งที่หัวแล้วก็ออกมาพูดเหมือนกันค่ะ
ใช่ เอามาพูดไป
ใน Facebook ค่ะ
ก็เป็นสมศักดิ์เจียมด้วย
สมศักดิ์เจียมเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนับสนุนสมศักดิ์เจียมก็เอาแป้งโรยหัวแล้วก็อัพรูปของตัวเองขึ้น
เอาแป้ง ค่ะ
Facebook อะไรแบบนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ
IG ขึ้นอะไรก็ได้นะช่วยกัน
ทำเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นการสนับสนุนว่าให้กำลังใจอาจารย์สมศักดิ์เพราะว่าขณะนี้ที่เราพูดนะคะเราเน้นประเด็นความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในระบบราชการในการที่จะได้ใครออกหรือว่ายังไงก็ตามอยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ตัวเองมีปากกาที่เซ็นชื่ออนุมัติ
เป็นกำลังใจ ใช่ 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 เพราะว่าเหมือนอย่างเมื่อ2-3 วันที่แล้วเนี่ยพี่ก็เจออาจารย์นิติศาสตร์รุ่นน้องนะก็ไม่อยากบอกชื่อไปเดี๋ยวอาจารย์แบบตกอยู่ในภยันตรายใกล้จะถึงอะไรเงี้ยก็คุยกันบอกเฮ้ยเนี่ยเรื่องอาจารย์สมศักดิ์เจียมทำไงดี
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
น้องเขาบอกว่าโอ้โหพี่มันแย่มากเลยเนี่ยเพราะมันมีวิธีการอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะที่จะดำเนินการกับอาจารย์สมศักดิ์ได้เพราะว่าอาจารย์สมศักดิ์เองก็ได้ลาแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
ได้ขอลาเพื่อจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่อนุมัติ
ไม่ให้ค่ะ
ถ่วงไว้
ค่ะ
นะอาจารย์ก็พยายามลาออกกูก็ไม่อนุมัติอีก
ค่ะ
ก็ถ่วงเอาไว้อีกนะคะแล้วไอ้กระบวนการในการพิจารณามันสามารถจะทำได้โดยที่ว่าโอเคเนี่ยอนุมัติให้อาจารย์เนี่ยไปเป็นแบบ
ค่ะ
sabbatical leave
Sabbatical leave ค่ะ
สามารถจะทำได้เป็นปีใช่ไหมฮะหรือว่าให้
ค่ะ
พักร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถจะคือมันมีวิธีการที่ผู้บริหารมหาลัยจะทำได้แต่ไม่ทำ
ค่ะ
ปัญหาคือแต่ไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีทางออกของอาจารย์สมศักดิ์ก็คือจะต้องต่อสู้อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทางมหาลัยก็บอกอ้าวคุณก็ไปต่อสู้สิ
ฮะคุณก็ไปฟ้องเอา
ก็ไปฟ้องเอา
มีอะไรคุณก็ไปฟ้องเอา
ใช่ตอนนี้การต่อสู้เนี่ยก็อาจารย์สมศักดิ์ก็จะต้องสู้โดยวิธีการอะไรทางไกลหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
หรือจะต้องตั้งตัวแทน
ต้อง ตั้งตัวแทนมาตั้งทนายแทนมาค่ะ
อ่าฮะตั้งทนายแทนมาแล้วก็เนี่ยให้ทนายไปยื่นคำร้องที่ศาลปกครองนะฮะแล้วก็
มาที่ศาลปกครอง ค่ะ
พวกลูกศิษย์ทั้งหลายก็คงจะไปเป็นกำลังใจ
ค่ะ
นะในกรณีที่ได้มีการคำร้องไปถึงศาลปกครองแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่เราก็ต้องกลับมาประเด็นนี้ค่ะว่าศาลปกครองเองนะคะจริงๆแล้วคนที่จะมานั่งตรงนี้เนี่ยนะคะจะต้องมีความเป็นกลางจะต้องปราศจากอคติแม้จริงจะมีแต่พอเต็งเข้ามานั่งแบบในตำแหน่งปั๊บเนี่ยจะต้องดึงไอ้พวกนั้นออกให้หมดเพราะมันจะมี Code of Conduct ใช่ไหมคะดูแลตรงนี้อยู่แต่คราวนี้เราสงสัยว่าไอ้ Code of Conduct คุณเคยเปิดหรือเปล่าว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง
เขาเปิดค่ะแต่ว่าไอ้ code เขา conduct ของเขาคือ conduct ในการที่จะแบบ remain in the office
มันเป็นคนดักหรือเปล่าคะมันกลายเป็นคนดักว่าคนเลยดักไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่ต้องแบบทำในสิ่งตรงข้าม
ก็ <laughs> อ่าฮะ คือ code of conduct ของเขาคือทำยังไงจะให้อยู่ในตำแหน่งได้นานที่สุดนะ <laughs> มันไม่
ต้อง
ใช่ว่า code of conduct ในการที่จะ
ปฏิบัติงาน
อำนวยความยุติธรรม
ค่ะ
ที่อย่างตรงไปตรงมานะคะอย่างกรณีที่มันจะมีรายการอะไรของ
ค่ะ ค่ะ
Voice TV เขาจะพูดถึงเรื่องอาจารย์ป่วย100 ปีของอาจารย์ป่วยเนี่ยที่บอกคนตรงในสังคมคดนะ
อ่า ค่ะ
คือคนตรงอยู่ในสังคมที่เป็นคดไม่ได้อะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแบบ ในกรณีที่แบบไอ้ อะไรล่ะไอ้ฝ่ายตุลาการมันคดเนี่ย สังคมมันก็อยู่ไม่ได้ประชาชนที่เป็นคนตรงก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราไปเผชิญหน้ากับตุลาการที่มันคดเนี่ย
ค่ะ
เราก็ถูกโยนเข้าคุกอ่ะ
ฮะ
มันไม่มีทางออกทางอื่นอ่ะใช่ไหมเพราะในกรณีนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมาพูดถึงกรณีอาจารย์สมศักดิ์แล้วเนี่ยที่ตุ้มพูดว่าเฮ้ยในกรณีที่ไอ้ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยมันพิจารณาคดีมาแล้วไม่เป็นธรรมเนี่ยทำยังไง
ฮะใช่
ซึ่งมันจะทำได้ก็คือว่า ไม่รู้สิก็คงแบบต้องยื่นอะไรนะ
ถอดถอน
ยื่นฎีกาไปถึงในหลวงหรืออะไรเนี้ยให้ในหลวงทรงพิจารณาอะไรแบบเนี้ยและในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ทำเราไม่เคยทำกันเลยคือต้องถอดถอนไอ้พวกตุลาการพวกเนี้ย
อ๋อ ถอดถอนค่ะใช่ค่ะ
ต้องถอดถอนพวกตุลาการไม่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลยุติธรรมตุลาการศาลอาหารอะไรอ่ะมันจะต้องอยู่ใน ความดูแลของประชาชน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอยู่ในสายตาของประชาชนว่า
ค่ะ คือจะต้องเป็นที่ยอมรับของประชาชนใช่ถูกค่ะ
conduct ของคุณเนี่ยพฤติกรรมของคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือเราอย่าไปมองบางคนก็อาจจะแบบไปคิดว่าคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งเขาชื่นชมแบบอวยทั้งหมดอะไรเงี้ยนะคะอวยคุณนะว่าคุณดีสุดประเสริฐศรีเพราะคุณสามารถจะทำตามธงได้
อ่าฮะ
คุณจะต้องมองว่าประชาชนเนี่ยหมายถึงคนทั้งประเทศเนี่ยเขามองอย่างไรต่อการกระทำ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะเพราะเรากลับมาประเด็นอาจารย์สมศักดิ์อีกนิดนึงนะคะว่า ก็อาจารย์ก็จะต้องไป ทำฟ้องนะคะทำคำร้องที่ศาลปกครอง
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องไปเขียนมันก็เขียนง่ายๆไม่ต้องอิงเพราะตุ้มผ่านมาแล้วนะคะ
<laughs>
ก็โดนอะไรมานะคะโดนอะไรวันที่เท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วเรามีความพยายามยังไงบ้างก็ต้องเขียนให้มาให้หมด
อ่าฮะ
จนกระทั่งมาสุดท้ายแล้วก็ส่งไปศาลปกครองเขาพิจารณาเขาตั้งกรรมการพิจารณาว่า กรณีของเราเนี่ยจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง
อือฮึ
นะคะถ้ามันเข้าประเด็นปั๊บเขาก็จะทำให้แต่ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งถ้ารับหลังจากรับแต่ว่ามันมีอายุความนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะต้องรีบหน่อยเนี่ยอายุความก็ประมาณ3เดือนนะคะอายุความของอาจารย์น่าจะ3เดือนจะต้องรีบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่จะทำเรื่องขึ้นมา แต่ว่าเนี่ยเราจะบอกว่าขณะนี้นะคะอาจารย์หลายคนที่ยังเป็นอาจารย์ปกติอยู่นะคะที่แบบอยู่ฝ่ายของประชาธิปไตยเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราต้องระวังตัวกันทุกคนเลย
ใช่
ไม่ทำอะไรที่ผิด วินัยนะคะเราเป็นอาจารย์เรามีวินัยเหมือนกันนะเรามี Code of Conduct คือผิดปั๊บโดนหนัก
โดนหนัก
แล้วก็ตอนนี้ก็โดนจ้องอยู่ทุกคน
แล้วก็มีการจับจ้องอยู่แล้วคือเขาจับจ้องอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีพอทำอะไรผิดปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์รุ่นน้องๆต่างๆที่แบบที่พี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ที่
ไม่เอ่ยชื่อเนี่ย
เขากล้าออกมาแสดงตัวตนเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าอาจารย์ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย
อ่าฮะ
อาการหนักพอสมควรนะคะ ก็ ย้ำให้เห็นเลยนะคะว่ารัฐประหารปี 49 เนี่ยเขาไม่ได้มาทำอะไรกับพวกอาจารย์
ใช่
แต่รัฐประหารปี 57 นะคะ
คุกคาม
คุกคามกลุ่มอาจารย์อย่างมากค่ะอย่างมากเลยนะคะ
เข้าไปในแคมปัสเลยใช่เข้าไปในรั้วมหาลัย
นอกจากอาจารย์ก็คุกคามนักศึกษา
นักศึกษาด้วย
ซึ่งนักศึกษาเป็นเด็กซึ่งเขาแบบเป็นปัญญาชนรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นอนาคตของชาติอ่ะ
มันก็ดีไงทำให้นักศึกษาตื่นตัวขึ้นอะตอนนี้นักศึกษาตื่นตัวมากเลยและยิ่งกรณีอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเกิดขึ้นมันก็ยิ่งทำให้นักศึกษาตื่นตัวมากขึ้นอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาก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 เลยก็ขอบคุณนะขอบคุณรัฐบาลทำไปเรื่อยๆเถอะไอ้เรื่องแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ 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 รัฐบาลเขาไม่รู้เรื่องพี่แมว
โอ้ยเหรอ
คนไปทำเองเขาไม่ได้ทำ
จริงเหรอฮะ
แต่ว่าเขาหลุดมานิดนึงพี่แมวเขาเคยคุยค่ะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมสั่งเอง
หัว อืม อ่ะ
ผมสั่งเอง
หัวไม่สายหางจะกระดิกเหรอ
แต่ว่าบางครั้งท่านก็เป็นคนท่านก็หลุดแบบบางคำออกมาว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะก็เป็นหน้าที่ของเขาผมก็อยู่ของผมก็ทำตามกฎหมายสิ
อ่ะกฎหมายอะไรอ่ะคำถามก็พูดไม่กี่หนว่ากฎหมายอะไรกฎหมายของคุณมันกฎหมายอะไรคุณไม่ได้มาเป็นนิติรัฐคุณจะมาออกกฎหมายอะไรกฎหมายที่มันออกมันไม่ใช่นิติธรรม
กฎหมายที่ ค่ะ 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 และต้องบอกนะคะว่า
นะฮะพูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะอาจารย์ แบบอาจารย์สมศักดิ์นะคะหายากมากเลยเพราะว่าเป็นคนที่เป็นอาจารย์จริงๆตัวอาจารย์ตัวจริงอ่ะที่รักการสอนเป็นชีวิตจิตใจและที่สอนมาคืออาจารย์เขาเป็นคนทำวิจัยชอบทำวิจัยและศึกษาประวัติศาสตร์อย่างแบบเข้มข้นเลยนะคะและที่สำคัญว่าเป็นคนเดือนตุลาด้วยแล้วก็ถูกจับไปถูกเข้าคุกไปนะคะต่างๆนานา เวลาอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์สมศักดิ์นะคะนักศึกษาจะล้นห้องเลยค่ะนักศึกษาเรียนไม่เรียนลงเรียนวิชานี้หรือเปล่ามาขอซิทอินมาขอนั่งฟังค่ะต่างมหาลัยก็มา นะคะตอนนี้เนี่ยก็มีคนถามนักศึกษาไปว่าแล้ววิชาที่อาจารย์สมศักดิ์ต้องสอนแล้วมีอาจารย์คนอื่นมาสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างบอกเด็กนักศึกษาก็ไม่ค่อยอยากลงเรียนแล้วตอนนี้นะคะเพราะถ้าทำจะเป็นวิชาเลือกนะก็ไม่ค่อยอยากเรียนแล้วนะคะก็ อยากจะบอกมหาลัยว่านานๆทีนะคะเราจะมีอาจารย์ที่ทุ่มเทได้ขนาดนี้และเป็นอาจารย์มาถึงตั้งหลายปีเนี่ยนะคะคือเขาก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจแหละมาเป็นอาจารย์เพื่อจะสอนนักศึกษาให้มีคุณภาพเนี่ยแล้วมหาลัยผู้บริหารบางคนเนี่ยนะคะกลับทำแบบนี้กับอาจารย์เขาเนี่ยโดยเฉพาะคณบดีเนี่ยเป็นคนดำเนินการส่งเรื่อง
คณะดีคณะศิลปศาสตร์
ศิลปศาสตร์ค่ะนะคะทำอย่างนี้เนี่ย ท่านไม่มีคือความเป็นอาจารย์ด้วยกันในบางทีไม่มีความอะไรคะ
ไม่มีแบบไอ้ความเป็นคอลลีกอ่ะเป็นเพื่อนร่วมงานอ่ะ
จะเรียกค่ะ ค่ะเพื่อนร่วมงานมันหายไปไหนหมดเนี่ย
อ่ะฮะ ไอ้ความเป็นเพื่อนร่วมงานอ่ะแต่ว่ากลายเป็นศัตรูไปหมด
ค่ะ แล้วถึงได้บอกว่าไอ้ความคิดต่างที่เราคิดว่าเออมันอยู่เฉพาะข้างนอกเฉพาะประชาชนมันไม่ค่ะนักวิชาการนี่ หนักเลยค่ะหนักมากค่ะแต่เขาจะอยู่ต่อหน้าเขาจะยิ้มนะคะพี่แมวเราจะดูไม่ออกเลย เพราะเรื่องที่ตุ้มไปฟ้องศาลปกครองเช่นเดียวกันแบบคนที่เป็นคนแบบ final decision นะคะคนนี้ก็แบบตอนอยู่พูดกับตุ้มก็พูดอย่างหนึ่งแต่พอเราเขียนอีกแบบหนึ่งนะคะก็คนเดิมค่ะคนเดียวกับที่ทำกับอาจารย์สมศักดิ์ค่ะนะคะ
ก็แทงข้างหลังนะ
ก็จะบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วค่ะตอนนี้นักวิชาการที่คิดต่างนะคะโดยเฉพาะจริงๆแล้วเราต้องเอาความคิดต่างต้องยอมรับในความคิดต่างคนเคารพค่ะนะคะว่าเขาคิดต่างเขามีพื้นฐานอะไรในการคิดของเขาแต่ไม่ใช่ว่าคุณแบบหลงอันนี้แล้วก็อีกอย่างไอ้กลุ่มนี้ก็ให้ตำแหน่งหน้าที่คุณอย่างนู้นอย่างนี้คุณก็เลยจะต้องแบบดีที่สุดคนนี้อะไรใครก็ตามเป็นอีกฝ่ายตรงข้ามปั๊บคุณเกลียดเขาอะไรเงี้ยแล้วพยายามจัดการเขาด้วยวิธีการเหมือนใช้ระเบียบมาจัดการนี่มันไม่ถูกต้องนะคะก็
ที่มันฮะ
ให้กำลังใจอาจารย์สมศักดิ์ค่ะ
ที่มันน่าสนใจก็คือว่าบรรดารายชื่อของอาจารย์ที่เขาเซ็นชื่อเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนแบบเห็นด้วยกับอาจารย์สมศักดิ์นะเวลาเขาทะเลาะกันในมหาลัยเขาทะเลาะกันเวลาเขาไปแบบขึ้นไปดีเบตกันเขาจะมีความคิดที่แตกต่างกันมากแต่ว่าเขารักในความเป็นนักวิชาการของอาจารย์สมศักดิ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะเราสามารถจะรู้ได้ว่าเฮ้ยอาจารย์คนนี้เขาเป็นนักวิชาการจริงๆอะถึงแม้เราจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาคิดเลยก็ตามอ่ะแล้วทะเลาะเถียงกันแต่ว่านี่มันคือบรรยากาศของเสรีชนน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
คือเสรีชนก็คือการดีเบตกันการโต้เถียงกันถกเถียงกันแล้วก็หาทางออกอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เห็นรายชื่อของอาจารย์ที่เซ็นชื่อหลายคนแล้วก็ขำมากเลยว่าเนี่ยเห็นทะเลาะกันแบบหน้าดำหน้าแดงเลยแต่เขาก็รักกันแล้วอย่างที่ตุ้มบอกว่านักศึกษามาเรียนเยอะมากและเป็นวิชาประวัติศาสตร์ค่ะประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันน่าอเนจอนาถมากว่าคนที่แบบเป็นคนที่มีความรู้อย่างถ่องแท้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยกลับถูกไล่ออกค่ะแต่คนที่บอกว่าประเทศไทยมาจากภูเขาอันไตเป็นผู้นำอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประเทศนี้มันยังไงก็งงๆอยู่นะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าใครควรจะถูกไล่ออกกันแน่นะแบบคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยเลยเนี่ยกลับมาเป็นผู้นำแล้วก็มาพูดอะไรก็ไม่ทราบที่จะทำให้ประชาชนก็อับอายขายหน้า
ค่ะ ค่ะ
พี่เคยพูดแล้วใช่ไหมว่าผู้นำเนี่ยอย่างในกรณีของระบบของอังกฤษเนี่ยคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยบังเอิญคนนี้เขาไม่ได้เป็นแบบมาจากการเลือกตั้งไงมาจากแบบอำนาจส่วนตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีความรู้ความสามารถอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้นายกรัฐมนตรีของระบบอังกฤษที่มาเนี่ย เขาเนี่ยเป็น face and voice of the king
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเขาเป็นทั้งเสียงและเป็นทั้งหน้าตาของพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถจะพูดอะไรที่มันงี่เง่าเงิบได้เลยใช่ไหมแล้วการกระทำต่างๆนานากริยาอาการอากัปกิริยาต่างๆเนี่ยก็ต้องอยู่ในบุคลิกที่มันเหมาะสมกับการเป็นผู้นำเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดินนะอันนี้ก็บอก
ค่ะ ของเราไม่ใช่
<laughs> ฝากเอาไว้ว่าประเทศไทยเนี่ยพี่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบ upside down มันกลับตาลปัตรไปหมดทุกอย่างเนี่ยคนที่สมควรจะมีเกียรติก็ไม่มีเกียรติคนที่ไม่สมควรจะได้รับการยกย่องก็กลับได้รับการยกย่อง
ค่ะ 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 ก็ไม่เก็ตค่ะ แล้วตอนนี้การแต่งตั้งกรรมการหลายชุดนะคะจะเห็นชื่อบรรดาลูกหลานพ่อแม่พี่น้องของคนที่จะแต่งนะคะคนที่จะแต่งแบบแต่งตั้งนั่นแหละก็มากันพึบเลยค่ะบางคนยังเรียนไม่จบฉันมีชื่อแล้วเป็นกรรมการค่ะ
อืม อ๋อเหรอใช่
ก็อเนจอนาถนะคะว่าทำไมสังคมเราเป็นแบบนี้
แล้วกรณี กรรมการผัวเมียไง
ค่ะ
คนหนึ่งก็ไป
อันนี้กรรมการผัวเมียญาติโกโหติการวมไปด้วยค่ะ
ไม่มันมีกรรมการผัวเมียคนหนึ่งก็ไปรณรงค์ไอ้เรื่อง อะไรน้ำมันอะไรนะการอะไรอะไร
ทรัพยากร
21อะ
ค่ะ
อะไร21โครงการที่21 น่ะอีกคนหนึ่งเป็นผัวก็ไปตบตีกับพระ
ค่ะ
ไปเป็นคณะกรรมาธิการในเรื่องพระอะไรโดยที่ไอ้สปชมันแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ
ค่ะ
ที่ไปตบตีพระอยู่เนี่ยโดยมี ไอ้คนที่ประเภทที่แบบโอ้โหเห็นแล้วก็ขยะแขยงมากเลยว่า คนพวกนี้มันจะไปทำเกี่ยวกับเรื่องศาสนาได้ไงในเมื่อตัวมันเองมันไม่ได้มีอะไรเลยที่ จะสามา
ที่แสดงเห็นเป็นคุณความดีหรือว่าเป็นคนที่
รถไปทำ มีคุณความดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมอะไรเนี้ยไม่มีเลยไม่มีจิตใจเลยที่จะโอบอ้อมอารีหรือมีจิตที่สงบเรื่องใฝ่หาธรรมะอะไรเลย
ใฝ่เรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยมันไม่มี ค่ะ ค่ะ ไม่มี
มีแต่ใฝ่หาศัตรูแล้วก็สร้างศัตรูแล้วพยายามที่แบบ มีอคติ สี่หมดทุกอย่างทั้งรักโลภโกรธหลงเลยมีหมดทุกอย่างเลยและไอ้คนพวกนี้
ค่ะ กลับได้เป็นกรรมการ
ได้รับเป็นกรรมการเพราะฉะนั้นเมียก็อยู่กรรมการชุดหนึ่งผัวก็อยู่กรรมการชุดหนึ่งและเนี่ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกคนดี
ค่ะ ค่ะ
ที่จะมาชี้เป็นที่ตายให้กับสังคมไทย
นี่จริงๆแล้วเราเห็นใจคุณประยุทธ์เหมือนกันนะคะพี่แมว
ซึ่งมัน อนาถไหม
จริงๆเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้
เหรอ
ไม่รู้นะคะตุ้มก็ยังมองว่า
เห็นเขารู้ทุกเรื่อง เห็นเขาพูดได้ทุกเรื่องรู้ทุกเรื่อง
ใน คือแกมองแกฟังแต่แบบ แกพูดคนมารายงานเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้รู้ลงไปลึกๆว่าอันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะก็แกก็ถูกหลอกอะพี่แมวตุ้มมองว่าน่าจะถูกหลอกด้วยก็เข้าใจว่าทุกคนต้องการจะคือใจของเขาตุ้มมองนะคะแบบพยายามมองว่าในทางที่บวกของเขาแล้วกันว่าอยากให้ประเทศมันก้าวไปข้างหน้าจริงๆแต่ว่าโดนไอ้กลุ่มแบบเนี้ยซึ่งเขาคิดว่าดีต้องการเสียสละแบบเขาอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะฮะ
แล้วมา
อ้าว แล้วทำไมอ่ะตัวเองบอกว่าตัวเองสามารถทำนี้ได้แล้วเรื่องนี้ถอยทำไมอ่ะ อ่ะ ถามว่าถอยทำไม
ก็พอดี
ก็พวกเดียวกันขัดขากันเองแล้วตัวเองก็ต้องถอย
ตุ้มประเด็นในที่ตุ้มสงสัยมากๆที่สุดก็คือทำไมไอ้หัวโล้นมันออกไปนู่นนี่นะคะทำไมครั้งแรกก็ไปรามเนี่ยมีตำรวจออกมาอารักขาอย่างดีคราวนี้ไปไหนไป วัดอะไรเนี่ยอีกนะคะก็มีทหารออกมาปกป้องพิทักษ์อะไรมันอะไรกันคะเนี่ยมันทำไมอะมันแสดงออกเกินไปหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงไอ้โล้นสวะนะอ้อน้อยอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็งงไงว่ามันเป็นพระหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันเป็นอะไรอะทำไมมันถึงจะต้องมีการปกป้องอารักขากันสุด
มันเป็นพระหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันให้สัมภาษณ์ว่ามันอยากเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ
ๆค่ะใช่
มันไม่อยากเป็นสาวกแค่นั้นมันอยากเป็นพระพุทธเจ้าเลยแล้วดูพฤติกรรมของมันที่มันจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไหม
แล้วมันบอกว่ามันจะต้องทำในสิ่งตรงข้ามพี่แมวเพราะว่ามันต้องการที่จะให้คนรู้ว่ามันหมายความว่าอะไร
อ่าฮะ
หลายอย่างนะคะพี่น้องคงได้อ่านมีคนส่งคลิปส่งกันนะคะเป็นแบบว่าอธิบายเหตุผลทำไมไอ้คนนี้นะคะไอ้โล้นมันถึงได้เอาอะไรไปถวายแบบนี้เพราะอะไร
อ่าฮะ อ่าฮะ
อาจารย์ว่าจริงๆมันเป็นการแก้ตัวนะคะแก้ตัวแบบทุเรศหลอยถ้วยที่สุดเลยเพราะนี่เป็นการทำลายศาสนาคุณหยุดมาแก้ตัวแบบนี้ได้ละ
ไม่ มันเป็นโล้นสักกระเบือไง คือทั้งหมดเนี่ยมันแสดงออกจากเถยจิตของมันคือจิตที่มันชั่วของมันน่ะที่ออกมาคือการแสดงทั้งหมดมันออกจากจิตที่ชั่วของมันแล้วมันจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ไง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มัน
พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยทำอะไรไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติที่ท่านกว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยท่านมีแต่เสียสละตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะเพื่อจะให้คนอื่นอยู่รอดต่อไปเพื่อจะให้คนอื่นเนี่ยสามารถจะข้ามพ้นไปจากความทุกข์อะไรได้
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้มันมีแต่สร้างความทุกข์ให้คนอื่นสร้างความขัดแย้ง
ใช่ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีแต่ใจอิจฉาริษยาแล้วก็แสดงสิ่งต่างๆมันก็เป็นเรื่องอุจจาระทุเรศทั้งนั้นเลยใช่ไหมอย่างกรณีที่เอาสักกระเบือมาอะไรเงี้ยคือตัวมันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ กางเกงในมีอึค่ะ
อ่ะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยทำได้ไงรองเท้าแตะสกปรกอะไรเงี้ยที่เก่าๆสกปรก
พี่เข้าใจว่าสักกระเบือเป็นของใช้ส่วนตัวของมันอ่ะ
เราต้องใช้ต้องอาจจะใช้ทุกวัน
อ๋อมันต้องใช้ทุกวันอ่ะเวลา
<laughs> มันมีความต้องการอะไรใช่ค่ะใช่
ไม่รู้สิเกิดมีความใคร่อ่ะ เกิดมีความใคร่ต้องใช้สักกระเบือเพราะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ตุ้มและอาจารย์แมวลงรอยกันนะคะว่าเราเห็นเหมือนกันนะคะเรื่องสักเบือ
เป็น เป็นสักกระเบือเป็นของใช้ส่วนตัวแบบ Fifty Shades of
<laughs> Fifty Shades of Grey ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
Fifty Shades of Gay อ่ะ Gay อ่ะ
ค่ะ
GAY Gay อ่ะเป็น
ค่ะ
Fifty Shades of Gay หรือเปล่าคะของไอ้สวะนะอ้อน้อยเนี่ยเพราะงั้นต้องใช้สักกระเบือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสักกระเบือส่วนตัวของมันแล้วไอ้กางเกงในที่ขี้กระจายก็ของมันเองค่ะเวลาสักกระเบือยัดเข้าไปก็ขี้ก็กระจายออกมาก็เห็นชัดเจน
ใช่ พอสักกระเบือออกมามันจะมีขี้หลุดออกมาด้วยมันก็ใส่ไว้ในกางเกงในอ่า
ใช่มีขี้หลุดออกมาใช่มันก็ของมันทั้งนั้นแหละ
คือหลุดมาตอนแรก เสร็จแล้วมันก็ไปใส่กางเกงในแล้วมันก็มีอึลอยหลุดออกมาตามมาเอ๊ะพยายามวิเคราะห์ให้ชัดนะคะพี่น้องค่ะ
อ่าฮะ <laughs>
นี่ก็พูดกันถึงเห็นภาพเลยนะคะว่าไอ้คนนี้มันได้ทำลายล้างศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ
ไม่แล้วมันก็มีหมายจับอยู่ตอนนี้ด้วยเพราะนั้นแทนที่ตำรวจจะไปจับมันกลับไปคุ้มครองมันอันนี้ก็เป็นเรื่องบ้าของสังคมไทยเป็น
ก็ปปชเขากำลังจะทำให้มันไม่มีความผิดนะคะไม่ชี้ไม่มีมูลไปแล้วค่ะเขาใกล้ใกล้แล้วค่ะ
เหรอคะไอ้ปปชที่มันมาหาใครอะเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
มันมาหาคุณนะ
ค่ะมหาใครไอ้ปปชนี่อีกองค์กรหนึ่งนะคะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจทำตัวเป็นศาล
อ่าฮะ
ทำตัวเป็นศาลค่ะจริงๆตัวเองมีหน้าที่รวบรวมหลักฐานนะหน้าที่รวบรวมหลักฐานไม่มีหน้าที่อาจจะมีความเห็นว่าผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าตัวเองไม่มีหน้าที่ไปบล็อกเขาอย่างงู้นอย่างนี้จัดการเขาโอ้โหตลอดมันไม่ใช่หน้าที่คุณค่ะ
พยายามแบบทำงานมากเลย อ่าฮะ คือพี่คิดว่าในบั้นปลายสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอีก30 ปีเรื่อยเนี่ยพวกนี้ควรจะเข้าคุก
แต่มันตายแล้วพี่แมว
ก็มันตายแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันควรจะต้องมีการพิจารณาคดีเพื่อจะเอาไอ้พวกปปชพวกนี้เข้าคุกเพราะว่าการกระทำของมันทุกอย่างมันขัดกับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กฎหมายระหว่างประเทศ
ใช่
ในเรื่องสิทธิทางการเมืองและทางพลเรือนสิทธิพลเรือน
ค่ะ ค่ะ
และสิทธิทางการเมืองรวมทั้ง human rights สิทธิมนุษยชนและสิทธิต่างๆทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการพวกนี้
ค่ะ
กระบวนการในการที่กระทำการต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้ขาดอายุความ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะนั้นมันจะแก่ชรายังไงก็แล้วแต่เนี่ยในที่สุดแล้วมัน end up in jail แน่ๆเลยพี่เข้าใจว่า
ค่ะ พี่แมว แล้วมีอีกเรื่องนะคะไอ้ปปชมันร่างกฎหมายขึ้นมาใช่ไหมคะว่าต่อไปนี้คดีทุจริตเนี่ยไม่มีอายุความแต่ว่ามันก็ยื้อไว้อะค่ะดึงไว้ก่อนจนกระทั่งไอ้พวกปชปนะคะ พวกครอบครัวไอ้ญาติโกโหติกากลับมาหมดแล้วเพราะอายุความมันกลับมาหมดแล้วนะคะแล้วมันก็เอาเข้าเพิ่งเอาเข้าไปอาทิตย์นี้ค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
อาทิตย์นี้หมายถึงเราอัดเทปไว้นะคะ แล้วมันผ่านมาแล้วพี่แมว มันก็ต้องการจะจัดการคนคนเดียวอีกเช่นกัน
อ่าฮะ
ว่าไม่ให้กลับเพราะว่าคดีของท่านนายกสิบอกแล้วนะว่าใกล้หมดอายุความเต็มทีแล้วมันก็บอกว่าไม่มีการหมดอายุความต่อไปนี้
ไม่มีการหมดอายุความมันก็ไม่ควรจะมีผลย้อนหลัง
ค่ะ
มันก็มีผลนับตั้งแต่วันที่กฎหมายออกมาเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเขา
เออ อยู่เข้าใจไหมอันนี้
ไม่ควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้
อาจารย์แมวสอนกฎหมายนะคะ
ฮะ มันไม่ใช่ retroactive มันไม่มีสิทธิ์มีผลย้อนหลังเลยมันต้องมีผลไปข้างหน้า
แต่พวกมันคิดแบบนี้พี่แมว
ก็มันคิดแบบนี้มันก็ผิดอีกไง
มันไอ้มหาใครมันคิดแบบนี้
มันคิดแบบนี้มันก็ผิดอีกเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อหาเพิ่มที่จะเอามันเข้าคุกได้อีก
ค่ะโอ้แจ๋วเลยนะคะเราก็เก็บไว้อีก
ใช่ไหมฮะมัน เก็บไว้อีกคือไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีข้อหาเพิ่มให้มัน
มีเยอะแล้ว ค่ะค่ะ
ให้ติดคุกจนกระทั่งตายไปอ่ะ
ค่ะ ในส่วนตัวเลยนะคะตุ้มก็ยังมองนะพี่แมวว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างบางทีเนี่ยที่เขาคิดจะทำตั้งแต่ปี 40 มันเพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมของคนในสังคมไทยนะคะแต่พอดีไอ้คนที่ไปนั่งต่างๆนะพี่แมว
อ่าฮะ
มันเกิดไอ้ความหลงอำนาจและคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บ้าบอคอแตกนะคะใส่ร้ายใส่ความคนนู้นคนนี้แล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกันด้วยตัวมันเองเนี่ยมันเลยทำให้ระบบเราเจ๊งไปหมดเพราะตัวไอ้คนกลุ่มนี้
อ่าฮะ
ถ้าไอ้ตัวกลุ่มนี้จริงๆถ้าเราเปลี่ยนที่ตุ้มเรียนมานะคะบองเจอร์นี่บอกเลยว่าเราจะมีวิธีคือเปลี่ยนโครงสร้างเอาไหม แต่เปลี่ยนโครงสร้างถ้าคนมันยังอยู่มันก็พังเหมือนเดิมเปลี่ยนคนแล้วไหมถ้าโครงสร้างไม่ดีและคนเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนทั้งคนและโครงสร้างนะคะนี่ฝากไว้เป็นทฤษฎีจริงๆเลยว่าวิธีการจะจัดการให้สังคมมันอยู่อย่าง มีความสุขได้เนี่ยมันจะต้องมีโครงสร้างและคน ที่เขาเข้าใจว่าเขามีบทบาทหน้าที่อะไรโดยเฉพาะสามารถแยกแยะได้ว่านี่เป็นการกระทำซึ่งได้แบ่งแล้วว่าฉันไม่มีความอคติต่อใครทั้งสิ้นเพราะฉันรับหน้าที่แล้วคนที่จะมาตรวจสอบแล้วก็จะจัดการพวกคุณได้ก็คือประชาชน
อ่าฮะ
เพราะนั้นก็จะไม่กล้าจะทำอะไรที่มันผิด นี่ผิดซ้ำซากอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็
แล้วก็ไม่มีความอาย
ลอยหน้าอยู่พี่แมวลอยหน้าแล้วก็ไม่รู้สึกว่าผิดด้วย
ไม่มีความอาย
ไม่รู้สึกอายอายไม่เป็นแล้วค่ะตุ้มว่าไม่มีคำว่าอายในพจนานุกรม
ปัญหาก็คือว่า สังคมเราไม่เป็นสังคมที่มีความอาย
ค่ะ
สังคมญี่ปุ่นเวลาเขาทำอะไรเขาจะมาโค้งแล้วมาขอโทษใช่ไหม
เขาอายมาก
เขาอายมากแต่ว่าสังคมไทยไม่อายเลย
ค่ะ ไม่อาย
แล้วก็ทำแล้วก็ยังมาลอยหน้าลอยตาแล้วคำถามก็คือว่า
ค่ะ
กรณีที่หม่อมเต่านาเนี่ยได้ยื่นให้ทนายไปยื่นคำร้องนะฮะที่จะให้พิจารณาคดีของไอ้ครูหยอยครูอะไรอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้ครู
ไอ้คุยใหญ่น่ารักถูกแล้วค่ะ
ไอ้ครูหยอยน่ะ ไปถึงไหนแล้ว ได้มีการดำเนินคดีไปถึงไหนแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถจะเก็บไว้ได้
เก็บ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากให้หม่อมเต่านาเนี่ยกระตุ้นเลยว่าเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วฉะนั้นต้องจัดการกับมันเพราะว่าในกรณีที่มันพูดถึงเรื่องคุณธรรมเรื่องคุณธรรมคุณธรรมแล้วคนเลวๆแบบนี้มันมีคุณธรรมตรงไหน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกนะคะนอกจากที่พี่แมวว่านะคะที่หม่อมเต่านาไปยื่นเนี่ยไอ้กรรมการไอ้อะไรนะตรวจการแผ่นดินนะคะไอ้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็สามารถจะทำเรื่องครูหยอยคนนี้ได้
ถูกไหม อ่ะฮะ
เพราะมันทำพฤติกรรมที่มันไม่ได้มันไม่มีจริยธรรมไม่มีจรรยาบรรณใดทั้งสิ้นมาตัดคออะไรกันจะประหารเขาเหรอใช่ไหมคะอันนี้มันก็เงียบ
เงียบ
ทุกอย่างเงียบ
ใช่เพราะว่ามันพูดเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำป่านนี้ก็แบบเรียบร้อยไปแล้วทำงานเสร็จแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว ค่ะ โดยต้องไม่ต้องมีใครมาฟ้องด้วยเพราะฉันต้องทำฉันต้องทำพอรู้ต้องทำถ้าไม่รู้ไม่ทำถือปล่อยปละละเลย
ไม่ต้องมีใครฟ้องด้วย จะต้องทำเป็นหน้าที่ ใช่ อ่าฮะ
อ้าวนี่นะคะนี่แหละค่ะสังคมไทยนะตอนนี้นะคะ ตุ้มก็ไม่เข้าใจทำไมไอ้ฝ่ายเนี่ยนะคะฝ่ายที่เขาเป็นใหญ่เป็นโตสนชสปชนี่ตอนแรกๆก็ดูเหมือนว่าจะแบบ เข้าใจถึงความถูกต้องบางกลุ่มบางคนเนี่ยค่ะเข้าใจแล้วก็ออกมายังมีเสียงของประชาชนแค่ว่าเหมือนเต็งเนี่ยรับผิดชอบเรื่องเสียงประชาชนแต่ไปมากลายเป็นคิดเหมือนกันหมดไปแล้วค่ะ
อ้าวมันก็เป็นเรื่องปกติไง
มันไปเข้ากองขี้แบบมันเลยเป็นขี้ไปหมด
อ๋อไม่ใช่หรอกก็ที่พี่เคยบอกแล้วไงว่าคุณองซานซูจีก็เคยพูดไว้ไงว่ามันไม่ใช่เรื่องอำนาจหรอกที่มันคอร์รัปอ่ะที่มันทำให้เกิดการรู้แก่อำนาจน่ะแต่ความกลัวที่จะสูญเสียอำนาจที่มันทำให้เกิดการรู้แก่อำนาจเพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มคนพวกเนี้ยมันก็คือว่าพอเข้าไปอยู่ในอำนาจแล้วมันก็ติดกับอำนาจ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันติดกับอำนาจใช่ไหมเพราะฉะนั้นการติดกับอำนาจเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้มันชั่วหรอกแต่ว่าไอ้ความที่มันติดกับอำนาจแล้วกลัวจะเสีย
ค่ะ
อำนาจที่มันติดเนี่ยไปเนี่ยมันทำให้มันเลว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เลวกันได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยใช่ไหมเพราะทุกคนก็เห็นหน้ากันพยักหน้ากันแต่ละคนก็ได้เงินเดือนแสนกว่าแต่ละคนก็มีรถประจำตำแหน่งแต่ละคนก็มีแบบสวัสดิการเนี่ยนะแล้วมันจะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวก็ไปดูงานไปดูงานด้วย
ใช่แล้วมันจะหลุดพ้นจากไอ้วงจรนี้ได้ไงนะคะ
อืม ตุ้มเข้าใจแล้วค่ะตุ้มมึงเก็ตนะคะว่าโอเคแล้วคือจริงๆพอเข้ามาอยู่ในอำนาจปั๊บตอนแรกก็ไม่เคยอยู่พออยู่เฮ้ย
อ่าไม่เคยอยู่
มันดีนะวะมันนั่งนั่งนั่งคุยบ้าบอคอแตกไป
คุยไปวันๆไม่ต้องมีสติปัญญาไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวก็เงิน 100,000ใช่แล้วมีสวัสดิการเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าเดี๋ยวก็ได้เงินแสนหนึ่งเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง โอกาสต่อไปเพราะเดี๋ยวจะทำกฎหมายมาเนี่ยว่าฉันมีสิทธิ์จะไปแต่งตั้งฉันให้เป็นอยู่ตรงนั้นได้อีกได้เป็นแสนไปถึงอายุเท่าไหร่ก็ใกล้ตายกันหลายคนนะคะแต่ก็ดี
อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็มีคนที่รับเงินมาเป็นล้านล้านแล้วที่คุณเรืองไกรเขาเคยบอกไงว่ามีคนรับเงินมาเป็นแบบ15 ล้านแล้ว
ค่ะ
15 16 20 ล้าน 30 ล้านแล้ว
ค่ะค่ะอ๋อ
โดยการที่มีตำแหน่งไอ้พวกนี้ต่อเนื่องกันมาใช่ไหมก็แบบแบบเนี่ยมึงเกาหลังกูกูเกาหลังมึงอะไรเงี้ยใช่ใช่ในทางลบ
ฮะอ๋อ ก็เลยทำงานเต็มที่เลยทำงานเต็มที่ในทางลบ คือไม่สนใจว่าประชาชนจะรู้สึกไงแต่สนใจว่าคนที่ตั้งตัวเองมารู้สึกยังไง
ไม่ต้องสนใจ ใช่แล้วเราจะเข้าไปอยู่ในอำนาจต่อไปได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะพี่แมว วันนี้รายการของเราก็จบลงนะคะพี่แมวปิดรายการเลยค่ะพี่แมวเชิญค่ะ
ค่ะก็วันนี้รายการของเราก็สวรรค์ชาวนานะก็ได้พิสูจน์แล้วว่าชาวนานั้นอยู่ในสวรรค์จริงหรือเปล่าแล้วถ้าชาวนาจะได้อยู่ในสวรรค์ก็มีคนที่ไม่ใช่ชาวนาอิจฉามากที่จะให้ชาวนานั้นตกสวรรค์มานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จบกันแค่นี้พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ